อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนลุกมานะจะได้รวยอยู่ดีมีสุขลุกขึ้นมานั่งสมาธินะแล้วมันไม่นั่งอ่ะ บางทีมันนั่งไป 2-3 นาทีมันล้มแผะไปเลยแล้วจำไว้นะสวดมนต์ให้น้อย สวดมนต์ให้น้อยนั่งให้เยอะ ฟังให้ดีนะครับ หลวงปู่ชาสอนว่า สวดมนต์เหมือนไฟไม่ฟังหุงข้าวไม่สุกแล้วลูกเอ้ย นั่งสมาธิเหมือนถ่านในเตาไฟ หุงข้าวสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ ความร้อนที่เหลือยังต้มน้ำร้อนน้ำชาให้หลวงปู่หลวงตาได้ฉัน มันมีคุณอนันต์ในการนั่งสมาธิแต่คนไม่เอามาใช้พวกเรามาตรงนี้บุญถึงจึงได้มาแต่อาจารย์สอนให้ของจริงฝึกจิตจิตมีพลังมากกว่าเงินซื้อบุญ แล้วไม่ต้อง คนที่รวยอายุยืนรวยมากๆเลยในประเทศไทยตอนนี้อายุยืนไม่นั่งไม่ได้ทำอะไรเลยนั่งแต่สมาธิอย่างเดียวก็รวยเลยจนอาจารย์แอบอิจฉา พยายามเดินตามทางตามแนวของท่านมาตลอดก็ยังไม่ถึงท่านสักทีบารมียังไม่ถึง หลวงพ่อคูณ หลวงพ่อคูณรวยเพราะนั่งสมาธิไม่ใช่รวยเพราะ ไปขายลูกชิ้นปิ้งหน้าวัดไม่ใช่ ยืนเดินนั่งนอน นะครับยืนเดินนั่งนอนเมื่อก่อนอาจารย์ทำไม่ได้ครับ ครูบาอาจารย์ก็บอกยืนเดินนั่งนอนมึงท่องพุทโธไว้นะมึงท่องไงวะ ท่องไงวะเดี๋ยวนี้รู้แล้วครับนะเพราะอะไรวะเพราะมันฝึกทุกวัน มันจะเป็นโดยอัตโนมัติมันก็นั่งฝันว่าเข้าไปในถ้ำแล้วสู้กับผีครับท่องพุทโธไว้ก่อนเลยนะมันเป็นครับโดยอัตโนมัติเลย แล้วหลวงพ่อคูณรวยเพราะอะไรอายุยืนเพราะอะไรเพราะจากการนั่งสมาธินะครับก็ต้องวิ่งไปหามันไม่ได้คนกราบเท้าท่านกราบไม่พอตังให้ท่านเยอะแยะมากมายก่อนได้มาจากไหนได้จากการนั่งสมาธิหลวงพ่อคูณเป็นใครอ่ะเป็นคนเราเป็นใครเราก็เป็นคนถ้ามีความอดทนเราก็เป็นเหมือนกับท่านเหมือนกัน สุดท้ายนี้ไปไหว้พระดังไม่ได้ดังเหมือนพระ แต่ถ้าปฏิบัติเหมือนพระดังเราดังเหมือนพระ เราจะทำตัวยังไงล่ะ เราก็ต้องถือศีลห้า กายวาจา พร้อมศีลห้า กายอย่าให้เขาดูถูกได้ว่าแต่งตัวสกปรกเหม็นแต่งตัวไม่หล่อช่างมันขอให้สะอาดไว้ก่อนกาย มันฝ่อละนะมันจ่อละ ใจ นุ่งขาวห่มขาวแต่ปากนินทาเข้าไปทั่วอย่าทำ นะครับปากใจไปว่าเขาใจมันร้าย แล้วหัวท้ายเราก็พลอยร้าย หลวงปู่หลวงตาท่านพุทธทาสสอนว่า หลวงพ่อจรัญก็สอนว่า อย่าไปทะเลาะกับเขา คนเขาชั่วเขาหาเรื่องผ่านเรา เขาก็เหมือนหมาตัวหนึ่ง ถ้าเราไปทะเลาะเขาเราก็เพิ่มหมาขึ้นไปอีกตัวหนึ่งเราละหมาเอง เข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นอย่าไปทำเพียงแต่ว่าไม่ต้องท่องแล้วครับให้รู้ว่าเดี๋ยวมันผิดนะผิดศีลนะไอ้นี่นะไอ้นี่นะแล้วจะนั่งสมาธิมันไปได้เร็วขึ้น นะครับวิบากมันไปเยอะ อาจารย์นั่งใหม่ๆตอนแรกๆไก่ตีตัวไก่ได้ลุมหมด3 เดือนครับมันตีใส่อาจารย์ อาจารย์ฆ่าไก่เป็นเข่งๆแต่อาจารย์เป็นคนมีบุญอยู่บ้านอาจารย์สมัยเรียนหนังสือที่มหาลัยอาจารย์เขาบอกว่าช่วยเชือดไก่ส่งโรงครัวให้หน่อย อาจารย์ไม่ชอบการฆ่าสัตว์แต่ว่าจำเป็นครูบาอาจารย์สั่ง ก็ทำตามหน้าที่ก่อนจะเชือดแล้วก็ยกมือขึ้น ยกมือไหว้ไก่ทางลาวว่ากูไม่ผิดแล้วมึง กูไม่ได้เป็นบาปนะ แต่กูก็เป็นคนมีกรรมถูกเขาใช้ ถ้าบาปกรรมอันนี้ก็ขอให้ตกถึงอาจารย์กูที่กูสั่งกันแล้วกัน แล้วขนาดบอกแค่นั้นมันยังตีเลยครับมันตีแบบไก่ตัวผู้จำได้ว่าตัวใหญ่ๆไก่ตัวตีแล้วสะดุ้ง แล้วจะพยายาม นั่งสมาธิแล้วแผ่เมตตาตลอดจนมันละมันลา ไม่ใช่ว่ามันไม่ยอมมันไม่ใช่มันยอมมันไม่ยอมง่ายๆนะครับมันก็ตั้งขนาดวิญญาณสัตว์นี่เกิดเป็นวิญญาณคนอ่ะที่เล่นเขาไว้อ่ะชาติที่แล้วโกงอกหักรักไม่สมหวังเล่นเขาไว้ตั้งเยอะชาตินี้เขาเล่นมั่ง ชาตินี้กูเป็นคนดีกูไม่เคยถูกโกงกูคือถูกรังแกเลยกูต้องไม่เป็นนิวซวยวะบน ถ้าย้อนอดีตได้แล้วชาติที่แล้วเองเล่นเขาไว้อ่ะเขาเจ็บช้ำน้ำใจเขาเล่นมั่งอ่ะ นี่ไงที่มันร้องโวยวายกันในชาตินี้ทำได้โดยการนั่งสมาธินี่ถ้าเกิดกรรมของพระล่ะไอ้พวกเข้าวัดขาดสติทำผมส่งแตกหักซีปึ๊กกับพระมันเป็นคนรวย ลูกศิษย์วันนี้รวยเยอะครับ นั่งสมาธิกันเป็นหลายเดือนหลายปีแต่ใจยังไม่ได้เยอะ นะคุยเป็นฉากเลยครับแต่ใจเนี่ยไม่ได้นะครับระวังนะใจนี่สำคัญจิตต้องเป็นหนึ่งถ้าฝึกเยอะๆมันจะวางลงได้ แล้วก็ขอร้องเวลาเข้าวัดเนี่ยนะครับ จงมีสติ ทำบุญแล้วก็ถอยหลังอย่างที่พาพวกท่านทั้งหลายไปสร้างพระเจ้าทันใจตอนนี้กำลังเลื่องลือกันอยู่แถวกาญจนบุรี นะครับเกิดกฤษฎาบริหารเยอะแยะมากมายกองวันที่6 เดือนธันวาจะพาไปนั่งมันตรงกับวันพระ ได้ข่าวว่าพระธาตุเสด็จกับดวงธรรม จะให้นั่งอยู่ท่ามพระธาตุเสด็จกับดวงธรรมตรงนั้นให้เป็นสิริมงคลกับพวกคุณที่ไป นะครับเพราะได้เตรียมพยางหรือ เสื่อ ตะกรดมีอยู่แล้วไม่ห่วงแต่ทุกค่ายเราจะขาดเสื่อ หรือผ้าพลาสติกนะครับถ้าคนน้อยให้น้อยให้นั่งรอบฐานพระได้แต่ถ้าคนเยอะไม่ แล้วเข้าวัดห้าม กายวาจาใจศีลห้าครบ นะครับห้ามจับจ้วงเพราะลูกศิษย์อาจารย์สุกิจนี่กลัวตกนรก จะสอนมากนะครับกลัว ถวายเงินล้านหนึ่งแล้วทำแก้วน้ำแตกลูกหนึ่ง บุญก็ส่วนบุญนะครับกรรมก็ส่วนกรรมหลวงพ่อบอกกูซีปึกกัน แก้วน้ำลูกเดียวช่างมันเถอะไม่ใช่นะครับถ้าฟังเรื่องเวรกรรมในสายผ้าป่าแล้วก็จะหนาว บางคนยังไม่ทันตายหรอกครับ หลวงพ่อเหรียญบอกว่ามันยังไม่ทันตายเลยหมาหอนทุกคืนจนทนไม่ไหวเลยเปิดกลดดู กลับกลายไปว่าไอ้คนที่บวชเป็นเณรน้อยเมื่อตอนปิดภาคเรียนตอนนี้มีลูกมีเมียไปแล้วมันยังไม่ตายหรอกครับวิญญาณมันออกจากร่างแล้วมาที่โรงครัวมันมาเฝ้าอยู่ตรงที่ถ้วยวัดแต่ นั่นเปรตนะครับยังไม่ตายเลยยังเป็นเปรตเลย แล้วมันก็ฝันมันบอกหลวงพ่อผมไม่รู้เป็นไรฝันเห็นแต่โรงครัววัดอยู่ตลอด แต่หลวงพ่อเขาก็รู้หลวงพ่อเรียนก็รู้ว่าเนี่ยเปิดกลดมาหมามันหอน3 ทุ่ม 4 ทุ่ม ท่านก็เอ๊ะมันอะไรกลับกลายว่าไอ้คนที่นั้นยังไม่ตายเลยมันเป็นอีกร่างหนึ่งที่มาตรงนี้ นั่นมิติที่ลี้ลับเพราะนั้นบุญส่วนบุญกรรมส่วนกรรมแล้วทำบุญแล้วอย่ายึดติด ดูยาสุกิจเป็นต้น โบสถ์กูระฆังกูศาลากูวิหารกูพระเจ้าทันใจของกู ตายไปไปเป็นเปรตเฝ้าวัด พระกู พระของกูนะครับของของกูอย่านะอย่าทำ ดูอาจารย์ให้อาจารย์จะทำเป็นตัวอย่างตลอดเพราะนั้นเวลาเราไปทำบุญทำทานเราทำบุญเราก็ถอยหลังมาซะ ชั่วยังชีดีช่างสงนรกเป็นเรื่องของเขาบุญเป็นของเราอย่าไปขายอย่าไปยึดติด เราทำบุญเราหันหลังเราออกมาเราได้บุญเราจะสอนไว้นะครับก็วันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับเห็นหน้าใหม่มาเยอะ เลยสอนซะหน่อยถ้าหน้าเก่ามาเยอะก็จะพูด ไม่มากนะครับก็เลยความเป็นห่วงว่ารู้จักเข้าวัดทำบุญทานบ้าง นั่งสมาธิบ้างไม่งั้นมันจะทุกข์มันจะยากมันจะจน และให้สังเกตดูนะครับระหว่างการนั่งกับไม่นั่ง ชีวิตเปลี่ยน แล้วอาทิตย์หน้าอาทิตย์โน้นก็คงหยุดอาจารย์จะเปิดใหม่วันที่10นะครับ ที่10ธันวาคงดูได้อีกพรุ่งนี้ วันจันทร์กับอังคารอยู่เทศได้2วันแล้วก็คงจะไป บ่อพลอยละเตรียมงานใครว่างก็เชิญที่ค่ายพระเบญจพล อบรมวันพ่อตามประเพณีตามเทศกาลของชาวค่ายนะครับกิน3มื้อถือศีล5ของคน3วัย นะครับอย่าไปกังวล ที่นั่นเข้าค่ายเหมือนนักเรียนไม่ใช่ว่าตื่นตี 3แล้วสวดมนต์ไม่เอาอ่ะ พระอาจารย์ก็ไม่เอา นะครับอาจารย์ไม่ชอบแบบนั้นไปทรมานคนนะครับเอาให้มันปฏิบัติธรรมมันต้องสบายๆมีสติเช้าขึ้นมากินข้าวต้มซะก่อนนอนสักนิดนึงเอนหลังซะหน่อย 9 โมง 8 โมงครึ่งเข้าห้องอบรมอย่างนั้นดีกว่านะครับไม่ใช่ตื่นตี 3ตี 4สวดมนต์เสียงจ้อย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 กินข้าวแมงหลับคาช้อนแทบจะงับ เป็นไรวะเหมือนหัวง่วงก็หายเมื่อคืนไม่ตื่นแม่ก็ด่ากูอีก หากูมาหาเวรหากรรมไปสร้างเวรสร้างกรรมในวัดอีกอยู่บ้านแล้วก็นอน6 โมงดันผาทะลึ่งไปตื่นตี 3นะครับก็แย่งห้องนั้นก็ปุ่มปับปุ่มปับปุ่มปับ นะแล้วก็คนหมู่มากก็ไม่ค่อยชอบจะสอนลูกศิษย์ให้ปลีกวิเวกนะครับเดี๋ยวก็จะสอนไปในอนาคตพนมมือขึ้น